สวัสดีครับทุกท่านครับ SAKCHAI Channel ครับ นะฮะ วันนี้ผม จะมารีวิว รถคันนี้ครับนะครับ 4x4 ครับ นะครับผมซึ่งณเวลานี้ตอนนี้นะครับ ผมนั่งอยู่ใน รถคันนี้แหละครับเปิดแอร์เย็นๆนั่งอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็ จะรีวิวให้นะครับ 4x4 ก็เป็นรถ ที่มีขนาดเล็กนะครับกระทัดรัด นะฮะแล้วก็มีบรรจุน้ำอยู่ในตัวรถนะครับมีปั๊ม นะฮะแล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังนะครับส่วนด้านในนะครับที่ผมนั่งอยู่เนี่ยนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณขอสัญญาณไซเรนแล้วก็จะมีตัว ขอทางนะครับเป็นไมค์ นะฮะ ด้านนี้ก็เปิดไฟนะครับมีก็เป็นระบบธรรมดามีแอร์มีอะไรนะครับก็ไปได้2ท่านนะครับ คนขับพร้อมกับ ผู้ที่นั่งมาด้วย1ท่าน นะครับก็นี่คือด้านในนะฮะรีวิวจากด้านในก่อนนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับรถดับเพลิงก็จะมี ส่วนที่ปรับปรุงขึ้นมาก็คือนี่แหละครับ หน้ากากครับหน้ากากอนามัยต้องติดรถไว้ทุกคันนะฮะเผื่อว่าออกไปทำงานไปดับไฟเนี่ยนะครับเราก็จะต้องป้องกันตัวเพราะว่า อย่างที่รู้ข่าวนั่นแหละครับนะครับอันตรายมากนะครับต้องป้องกันตัวเองก่อนนะฮะส่วนด้านในก็มีประมาณนี้นะครับนะฮะ มีประมาณนี้นะครับระบบเกียร์ก็1 2 3 4 5นะครับ เกียร์ถอย แล้วก็จะมี ปรับเป็นที่ขับเคลื่อน4ล้อก็มี นะครับนี่คือข้อดีด้านในนะครับก็จะเป็นวิทยุ ระบบ แผง UHF นะครับ ซึ่งติดตั้งมากับตัวรถนะฮะมาติดตั้งนะครับ มีด้านในก็เป็นแอร์นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกนะครับ ครับทุกท่านครับนะฮะ รถคันนี้จะมีความพิเศษก็คือตรงนี้ครับ มีระบบตัววินนะฮะเขาเรียก นะครับเอาไว้สำหรับลากจุดดึงนะครับ นี่ฮะที่ติดอยู่ด้านหน้ารถนะครับ ก็จะมีข้อมูลเฉพาะของมันนะฮะ นี่ฮะก็จะมีเหมือนกับว่า8,000 กิโล 8,000 กิโล ก็อาจจะเป็นการนี่ฮะใครรู้ใครพอรู้บ้างฮะเนี่ย นะครับ 8,000 กิโลผมจะอ่านให้คร่าวๆนะฮะ เหมือนว่าการดึงอันนี้คือ 6,800 กิโลนะครับ มันเป็นข้อมูลเฉพาะของตัวนี้นะครับถ้าใครรู้ก็อธิบายให้ฟังหน่อยนะครับส่วนตัวนี้เป็นกล่องเหมือนกับกล่องที่ตัวกล่อง control นะครับก็จะมีสายอีกชุดหนึ่งที่เอา มาต่อเข้ากับตรงนี้นะครับแล้วก็ control ตัว winch ตรงนี้นะครับ นะฮะ สามารถดึงเข้ามานะครับนี่คือคร่าวๆนะครับ อันดับแรกก่อนนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งอยู่บริเวณ ด้านหน้าของรถคันนี้นะครับผม ครับนี่เป็นบริเวณด้านข้างนะครับรถคันนี้ก็มีเป็นรถ4ล้อนะครับ4ล้อบรรทุกนะฮะ ด้านข้างก็จะมีบาน ที่เปิดแล้วก็ม้วนพับม้วนนะครับส่วนด้านในนะครับด้านในที่ เป็นด้านในก็จะมีตัว ควบคุมไฟนะครับก็จะมีแผงไฟ ส่องสว่างนะครับก็คือชุดนี้ นะครับชุดนี้ส่วนนี้เป็น ถังน้ำมันที่ ไว้เก็บน้ำมันนะน้ำมันเพื่อที่จะใช้สตาร์ทเครื่องปั๊มนะครับ นะฮะ อีกหนึ่งช่องครับ ช่องนี้ก็จะเป็นเก็บ หัวฉีดนะก็จะมีหัวฉีดมี เครื่องตัดถ่างนะครับเครื่องตัดถ่างนะครับก็จะติดอยู่ที่รถเลย นะครับพร้อมกับ เจ้าเครื่องนี้ นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว ควบคุมนะครับ เครื่องตัดถ่างนะฮะ เป็นตัวส่งกำลัง นะฮะนี่ก็จะเป็นสาย ไว้จ้ำนะครับเนี่ย สีดำ เส้นนี้ จะมี2เส้น นะครับซึ่งเดี๋ยวลำดับต่อไปในวันถัดๆไปเดี๋ยวจะรีวิวเครื่องนี้ให้ดูนะครับเอาแบบคร่าวๆก่อนนะฮะ นะครับถังดับเพลิงครับถังดับเพลิง นะฮะถังดับเพลิงที่ติดมาพร้อมกับตัวรถนะครับ สามารถดับได้ A B C นะครับ วิธีการใช้ก็นี่นะฮะเขาบอกเลยให้ กดไปที่ตรงนี้นะครับก็จะมีตัวสลักล็อกไว้ นะครับเวลาจะใช้เราก็กดลงไปนะครับ ก็จะฉีดได้นะครับเนี่ย นะฮะ นะครับ ส่วนด้านท้ายเลยนะครับด้านท้ายก็จะมีตัว บันไดที่ขึ้นไป นะครับปีนขึ้นไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ชุดนี้เป็นชุดปั๊มครับนะครับชุดปั๊มที่ติดมากับตัวรถนะครับซึ่งรถคันนี้ก็จะมีน้ำอยู่ภายในตัวรถนะครับนี่ครับเป็นชุดปั๊มนะครับชุดปั๊ม วันนี้ไม่ได้รีวิวเรื่องการใช้น้ำนะครับ ก็จะมีตัวปั๊มมีสายน้ำนะครับที่เป็น ขนาด1นิ้วนะครับแล้วก็พร้อมหัวฉีดนะครับที่ส่งน้ำไปดับไฟได้เบื้องต้นนะครับ นี่ครับก็จะเป็น สัญลักษณ์ของเขา ขนาด 400 ลิตรครับ Water Tank 400 ลิตร นะครับ 400 ลิตรฮะ เนี่ยเป็นระบบ กลไกเขา นะครับมาอีกหนึ่งฝั่งฮะฝั่งด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น เอาไว้สำหรับเก็บ สายดับเพลิงนะครับสายดับเพลิงที่เราจะใช้งานต่อพ่วงเพื่อจะใช้ปั๊มตัวนี้นะครับลากเข้าไป ก็ต่อสายได้ไกลแค่ไหนก็ไปได้นะครับ เพราะว่า น้ำในแท้งเนี่ยนะครับ water tank เนี่ยประมาณรถคันนี้ก็ประมาณ400 ลิตรนะครับถ้าเป็นเพลิงขนาดลุกไหม้รถยนต์ก็สามารถระงับได้แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเรือนประชาชนหรือไฟไหม้ใหญ่ๆเนี่ยน้ำประมาณนี้จะไม่เพียงพอนะครับเพราะว่านะครับการดับไฟเนี่ย นะครับมันจะต้องใช้ปริมาณน้ำที่เยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวด้านข้างนะครับรีวิวด้านข้างนะครับ ส่วนการเติมน้ำนะครับเติมน้ำเข้าในแท้งก็จะเป็นจุดนี้ นะครับท่อรับน้ำนะครับนี่ฮะ รับน้ำเข้าในแท้งนี้400 ลิตรนะครับก็คร่าวๆนะครับด้านในก็จะมีประมาณนี้ฮะนะครับ ครับก็จะมีส่วนไฟนะครับไฟที่เป็นไฟด้านบนด้านข้างด้านบนเนี่ยนะฮะ ที่อยู่ด้านข้างตัวรถเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยก็จะเปิด อยู่ตรงข้างด้านข้างคนขับเมื่อสักครู่นี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปด้านบนดีกว่า นี่ ก็จะมีบันได ให้ปีนขึ้นไปไปดูฮะด้านบนมีอะไร ครับ ด้านบนก็จะเป็นการ เก็บบันไดฮะบันไดนะครับบันได3ท่อน นะครับ แล้วก็เป็นท่อดูดนะครับท่อดูดนะครับท่อดูดน้ำ นะฮะเขาปั๊มนะครับผมนี่คือตัวด้านบนนะครับด้านบนรถ คันนี้นะฮะ นี่แหละครับ ครับทุกท่านครับก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับ รถ 4x4 ที่เขาเรียกว่า 4x4 นะครับซึ่งเป็นรถขนาดเล็กนะครับรถบรรทุกขนาดเล็ก ขับเคลื่อน4ล้อได้นะครับมี บรรทุกน้ำ400 ลิตรนะครับ มีตัววินที่เป็น สายสำหรับ การฉุดการลากการดึงนะครับได้ มีอุปกรณ์ พ่วงมา ไฟส่องสว่างนะครับ มีปั๊มน้ำนะฮะมีเครื่องตัดถ่างที่อยู่ในรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับนะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ อีกรถคันหนึ่งนะฮะที่ ไป2คนสามารถปฏิบัติงานได้ในขั้นต้นนะครับแต่ว่าการดับไฟเนี่ยนะครับ ต้อง ขออนุญาตแนะนำอย่างนี้ครับว่านะครับการดับไฟเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ ที่มีความรุนแรงนะครับไฟที่มีความรุนแรงมีความร้อนสูงๆเนี่ยนะครับการใช้น้ำ จะต้องการน้ำในการดับไฟเยอะมากนะครับเพราะว่า หลักการดับไฟเนี่ยจะมี3อย่างใช่ไหมครับ ตัดอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปเนี่ย ตัดเชื้อเพลิงออกไปไฟก็ดับตัดความร้อนออกไปไฟก็ดับตัดออกซิเจนออกไปไฟก็ดับ การดับไฟที่ใช้น้ำเยอะๆเนี่ยนะครับก็คือการตัดวงจรองค์ประกอบที่เป็นส่วนที่เป็นความร้อนออกไปนะครับฉะนั้น ความร้อนเวลาการเกิดเหตุเพลิงไหม้ความร้อนที่สูงมาก มีความร้อนสูงมากแค่ไหนนะครับเราก็จะต้องใช้ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องไป ตัดองค์ประกอบนั้นให้ไฟดับลงก็คือตัดความร้อนนั้นให้ได้ไฟถึงจะดับลงนะครับนี่คือการใช้น้ำในการดับไฟนะครับก็วันนี้ก็เป็นการรีวิวแล้วก็ มาพบปะ มาพบเจอพี่ๆน้องๆนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยด้วยความคิดถึงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามขอบคุณที่ รับชมนะครับผมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่าลืมนะฮะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ SAKCHAI Channel นะครับเพื่อจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามขอบคุณครับ